กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปดูรอยเท้าเยติของเอริกชิปตันที่ยังคงถูกถกเถียงกันอยู่ว่ามันคือตัวอะไร เมื่อชาวตะวันตกเริ่มปีนเทือกเขาหิมาลัยในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็มีรายงานการพบเห็นเยติเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งในหลักฐานที่โด่งดังมากที่สุดชิ้นหนึ่งเกิดขึ้นในฤดูใบไม้ร่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อเอริกชิปตันและดอกเตอร์ไมเคิลวอร์ดได้ขึ้นไปสำรวจเส้นทางจากเนปาลไปยังยอดเขาเอเวอเรสต์ พวกเขาได้พบรอยเท้าประหลาดที่ระดับความสูงระหว่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ฟุต ในช่วงเวลาดังกล่าวยอดเขาเอเวอเรสต์ยังไม่มีผู้คนพลุกพล่านเหมือนในปัจจุบัน และรอยเท้าที่พวกเขาพบก็ดูไม่ใช่รอยเท้าของมนุษย์ เนื่องจากมีขนาดที่กว้างกว่ามาก หัวแม่เท้ามีลักษณะต่ำและใหญ่กว่าของมนุษย์ และถึงแม้ว่าจะเป็นรอยเท้ามนุษย์จริง แต่พวกเขาเดินเท้าเปล่าบนหิมะ ท่ามกลางอุณหภูมิเยือกแข็งได้อย่างไร โดยรอยเท้าดังกล่าวมีความลึกลงไปในหิมะ ยิ่งกว่ารอยเท้าของมนุษย์ปกติทั่วไปอีกด้วย ด้วยความงุนงง พวกเขาเดินตามรอยเท้านี้ไปตามธารน้ำแข็งประมาณหนึ่งไมล์ และหยุดตั้งค่ายพักแรมในคืนนั้น ไม่กี่วันต่อมาเพื่อนร่วมทีมของพวกเขาอีกสองคนได้ช่วยกันร่วมตรวจสอบรอยเท้าที่น่าสงสัยนี้ ปัญหาคือเมื่อเวลาผ่านไป รอยเท้าดังกล่าวเริ่มผิดเพี้ยนไปจากเดิม เนื่องจากแสงอาทิตย์ที่ทำให้หิมะละลาย แต่พวกเขาก็ยอมรับว่ามันเป็นรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อคณะสำรวจกลับถึงบ้านที่อังกฤษภาพถ่ายของเอริกชิปตันได้กลายเป็นที่ถูกพูดถึงกันไปทั่ว และถือเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นสำหรับบรรดานักวิทยาศาสตร์สัตว์ลึกลับ นักล่าสัตว์ประหลาด และนักปีนเขา เพราะนี่คือหลักฐานเดียวที่พิสูจน์ว่าเยติในตำนานอาจมีอยู่จริงบนเทือกเขาหิมาลัย แม้แต่ผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องเยติก็ยังยอมรับว่าภาพถ่ายนั้นแปลกมาก หากรอยเท้านั้นมีอยู่จริง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นักเดินทางจำนวนมากพยายามขึ้นไปบนเทือกเขาหิมาลัย เพื่อค้นหาว่าสิ่งมีชีวิตที่สร้างรอยเท้าในภาพถ่ายของชิปตันมีอยู่จริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามไม่มีใครพบหลักฐานแม้แต่ชิ้นเดียวที่พิสูจน์การมีอยู่ของเยติ สิ่งนี้นำไปสู่ข้อกล่าวหาที่ว่าชิปตันสร้างเรื่องหลอกลวงทั้งหมดขึ้นเอง แต่อีกหลายคนก็เชื่อว่าชิปตันและทีมสำรวจไม่มีเหตุผลที่จะมาสร้างเรื่องโกหกเหล่านี้ขึ้น ดอกเตอร์ไมเคิลวอร์ด หนึ่งในทีมสำรวจผู้เป็นแพทย์ไม่ได้เชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ารอยเท้าดังกล่าวเป็นของเยติ ถึงแม้ว่ามันจะแปลกแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจเกิดจากบางสิ่งที่เราสามารถอธิบายได้ หนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจก็คือ รอยเท้าดังกล่าวเป็นของชาวทิเบตท้องถิ่นที่มีรูปเท้าผิดปกติ พวกเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ปราศจากสาธารณสุขขั้นพื้นฐาน เท้าที่ผิดรูปบางครั้งติดตัวพวกเขามาตั้งแต่เกิด แต่ก็ไม่ได้ขัดขวางการใช้ชีวิตประจำวันแต่อย่างใด แต่ก็ยังมีข้อสงสัยที่ว่าพวกเขาสามารถเดินเท้าเปล่าฝ่าหิมะที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุตได้อย่างไร เท้าของพวกเขาจะไม่ถูกหิมะกัดอย่างนั้นหรือ นอกจากนี้ยังเคยมีนักท่องเที่ยวจับภาพเยติที่สกีรีสอร์ทประเทศสเปนได้ เหตุการณ์แปลกๆนี้เกิดขึ้นที่สกีรีสอร์ทที่ชื่อว่าฟอร์มิกอลในเมืองอารากอนประเทศสเปน เมื่อนักท่องเที่ยวสามารถจับภาพสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะเหมือนกับเยติหรือมนุษย์หิมะที่เป็นสัตว์ประหลาดในตำนานเอาไว้ได้ นักท่องเที่ยวที่ถ่ายภาพสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้โพสต์ภาพดังกล่าวลงบนโลกออนไลน์ พร้อมกับข้อความสัตว์แปลกๆที่ถ่ายในฟอร์มิกอลนี่มันคือตัวบ้าอะไรกันแน่ นอกจากภาพถ่ายเหล่านี้แล้ว เขายังถ่ายคลิปเอาไว้ได้ แต่ด้วยความตื่นเต้นจึงทำให้คลิปจากมือถือของเขาค่อนข้างสั่นไหวจนเห็นได้ไม่ชัดเท่าไหร่ นักท่องเที่ยวเจ้าของภาพผู้ไม่ประสงค์ออกนามกล่าวว่า ผมบอกทางรีสอร์ทแล้วแต่พวกเขาบอกว่าไม่ต้องซีเรียส ผมพนันได้เลยว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างนอกนั่น ผมรู้ว่าผมเห็นอะไร หลังเกิดเรื่องทางรีสอร์ทได้ทำการสอบสวนพยานผู้พบเห็น พร้อมทั้งส่งคนออกสำรวจบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมด แต่ยังไม่พบอะไรที่ใกล้เคียงกับสัตว์ประหลาดในภาพนี้ ซึ่งทางรีสอร์ทเองได้การันตีเรื่องความปลอดภัยกับลูกค้าของรีสอร์ททุกคน เยติถือเป็นสัตว์ในตำนานที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ผสมกับกอริลลา มีขนยาวปกคลุมตามตัว ซึ่งเยติจะมีถิ่นที่อยู่ในแถบเทือกเขาหิมาลัย ในแถบเนปาล ภูฏาน ทิเบต จีน จนถึงบางพื้นที่ในมองโกเลียและรัสเซีย โดยสัตว์ประหลาดคล้ายเยติก็มีประวัติถูกพบในทวีปอื่นๆ ซึ่งจะถูกเรียกไปแตกต่างกัน เช่น บิ๊กฟุต หรือซาสควาต สรุปแล้วก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าเจ้าตัวประหลาดที่อยู่ในภาพมันคือตัวอะไรกันแน่ มันเป็นแค่หมีธรรมดา หรือจะเป็นเยติ แล้วคุณล่ะคิดว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ นอกจากนี้กองทัพอินเดียประกาศพบรอยเท้าเยติเป็นครั้งแรก จนชาวเน็ตถกเถียงกันว่ามันคืออะไร ถ้าพูดถึงสิ่งมีชีวิตปริศนาที่ยังคงถูกพูดถึงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อของเยติอย่างไม่ต้องสงสัย แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีใครได้พบหรือจับเยติตัวเป็นๆมาได้สักที ถึงแม้จะมีการค้นพบหลักฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าบนหิมะ ภาพถ่ายที่ถ่ายติดเยติ หรือแม้แต่คลิปวิดีโอที่ถูกเชื่อกันว่าถ่ายติดเยติมาได้ก็ตาม ก่อนอื่นสำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าเยติคือตัวอะไร เยติคือสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์แต่ตัวใหญ่โตกว่า มีขนปกคลุมร่างกาย บ้างก็ว่าสีน้ำตาลแดง บ้างก็ว่าสีขาว โดยถูกพบอยู่ในบริเวณเทือกเขาหิมาลัย ส่วนในภูมิภาคอื่นๆก็มีการพบสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกัน อย่างเช่นอเมริกาเหนือจะเรียกว่าบิ๊กฟุต ส่วนในออสเตรเลียจะเรียกมันว่ายาวี และเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ทาง Twitter ของกองทัพอินเดียอย่างเป็นทางการที่มีผู้ติดตามกว่า ห้าจุดแปด ล้านคน ได้ทำการทวิตเรื่องราวการค้นพบที่น่าตื่นเต้น โดยระบุว่าเป็นครั้งแรกที่ทีมสำรวจภูเขาของกองทัพอินเดียได้พบกับรอยเท้าประหลาดของสิ่งมีชีวิตในตำนาน เยติ ที่มีขนาด สามสิบสองคูณสิบห้า นิ้ว ใกล้กับฐานที่พักทาคูลู เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันสิบเก้า มนุษย์หิมะหายากพวกนี้เคยถูกพบเห็นในเขตอุทยานแห่งชาติมาลาลูบารัน เมื่อในอดีตมาก่อน สำหรับโพสต์ดังกล่าวถือว่าได้รับความสนใจจากชาวเน็ตอย่างมาก โดยมีผู้รีทวิตหรือแชร์ต่อกว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง ซึ่งรอยเท้าที่ปรากฏบนพื้นหิมะมีความน่าสนใจไม่น้อย แน่นอนว่ารอยเท้าดังกล่าวมีขนาดใหญ่กว่ารอยเท้าของมนุษย์ทั่วไปอยู่พอสมควร หลังจากกลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากถกเถียงกันว่าจริงๆแล้วมันคือรอยเท้าของเยติ หรือมันอาจเกิดจากสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างเช่นหมี หรือจะเป็นฝีมือของมนุษย์ที่ทำไว้กันแน่ ย้อนกลับไปในอดีตก็เคยมีการค้นพบรอยเท้าเยติที่โด่งดังอยู่หลายครั้ง อย่างเช่นภาพถ่ายรอยเท้าของเยติเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยแฟรงค์เอสไมล์และตีพิมพ์ลงในนิตยสาร Popular Science ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ส่วนนี้คือภาพของรอยเท้าเยติทางด้านซ้าย เปรียบเทียบกับรอยเท้ามนุษย์ทางด้านขวา ภาพนี้ถูกถ่ายโดยเรเนเดอร์มีวีน นักปีนเขาชาวฝรั่งเศส เมื่อเดือนมีนาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก สำหรับเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีบทสรุปเพิ่มเติมจากทางกองทัพอินเดียแต่อย่างใด ส่วนชาวเน็ตเองก็มีทั้งเชื่อและไม่เชื่อ แล้วคุณล่ะ หลังจากได้ชมภาพนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของสัตว์ลึกลับในตำนานที่เราเรียกว่าเยติครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เพชรมายา ดอท คอม ครับ